สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิสระอนันตวรศิลป์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันนี้จะมาแนะนำระบบ School Health Hero หรือระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่นะครับ โดยจะแนะนำหลักการการใช้งานขั้นตอนการทำงานโดยรวมของระบบนะครับ โดยเฉพาะสำหรับครูประจำชั้นนะครับในที่ใช้ในการประเมินนักเรียนของตน ระบบนี้เกิดจากความร่วมมือของ 3 หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ระบบนะครับได้รับการพัฒนาโดยทีมงานจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ระบบ School Health Hero เนี่ยนะครับเป็นระบบประเมินและคัดกรองเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตทั่วประเทศนะครับ โดยที่เครื่องมือที่ระบบสนับสนุนเนี่ยนะครับก็ประกอบด้วย 9S Plus SDQ SNAP 4 แล้วก็ EQ นะครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะฮะอาจารย์หลายท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่จะแตกต่างจากกระบวนการทำงานที่เคยทำงานอยู่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการทำงานระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับคุณครูสามารถที่จะประเมินผลนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับและระบบเนี่ยฮะจะประเมินผลนะครับแล้วก็แปลผลการประเมินให้ทันทีเลยนะครับหลังจากประเมินแล้วนะครับคุณครูสามารถที่จะเอาผลการประเมินเนี่ยนะครับ ออกไปทำออกรายงานได้นะครับแล้วก็เก็บสถิติต่างๆเนี่ยเพื่อไปประมวลผลในภายหลังได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะเด็กสำหรับเด็กที่มีปัญหาและมีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตนะครับคุณครูสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเนี่ยผ่านระบบได้ทันทีนะครับโดยผ่านระบบแชทที่อยู่ในตัวระบบ School Hero เลยนะครับแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลของนักเรียนได้โดยตรงผ่านระบบนะครับแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยนะฮะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณครูได้ผ่านระบบเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถที่จะนำเอาข้อมูลการประเมินของนักเรียนนะครับจากทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับโรงเรียนนะครับระดับอำเภอนะครับระดับจังหวัดหรือเขตพื้นที่ศึกษาเนี่ยเพื่อนำมาประมวลผลและวิเคราะห์สถิติได้ในภายหลัง ระบบ School Hero นะครับรองรับแบบทดสอบอยู่ 4 ประเภทนะครับอันแรกก็คือ 9S Plus นะครับแล้วก็ SDQ SNAP 4 แล้วก็สุดท้ายคือ EQ นะครับสำหรับ 9S Plus นะครับเป็นเครื่องมือสังเกตการเบื้องต้นนะครับจะประกอบด้วยแบบทดสอบ 2 ส่วนหลักนะครับส่วนแรกจะเป็น Red Flag 2 ข้อนะครับและอีกส่วนที่ 2 จะเป็นแบบทดสอบ 9S นะครับมี 9 ข้อนะครับสำหรับ Red Flag เนี่ยนะครับเป็นการประเมินความเสี่ยงชัดเจนนะครับอย่างเช่นปัญหาเรื่อง ติดยาเสพติดนะครับปัญหาทางเพศนะครับหรือปัญหาด้านอื่นที่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็อันถัดมานะครับจะเป็นแบบประเมินความเสี่ยงใน 3 กลุ่มอาการนะครับซึ่งเป็นคำถาม True False 9 ข้อนะครับถ้าเกิดว่า Red Flag หรือ 9S เนี่ยชี้ว่าเด็กคนใดนะครับมีความเสี่ยงที่มีอาการด้านสุขภาพจิตเนี่ยนะครับคุณครูก็จะต้องมาทำแบบทดสอบอันส่วนที่ 2 ก็คือ SDQ นะครับซึ่งเป็นแบบทดสอบจุดแข็งและจุดอ่อนจำนวน 25 ข้อนะครับแต่ละข้อก็จะมี 3 ตัวเลือกนะฮะ แล้วก็อัน2สุดท้ายนะครับ SNAP 4 และ EQ เนี่ยเป็นแบบประเมินทางเลือกนะครับซึ่งคุณครูจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ และ 4เนี่ยครับเป็นแบบคัดกรองโรคสมาธิสั้นประกอบด้วยข้อคำถามทั้งหมด 26 ข้อนะครับแล้วก็ EQ นะครับเป็นแบบทดสอบความฉลาดทางอารมณ์นะครับซึ่งจะมี 2 ชุดนะครับชุดแรกจะเป็นวัยเรียนนะครับอายุ 6-11 ปีนะครับประกอบด้วยข้อคำถาม 15 ข้อนะครับแล้วชุดที่ 2 จะเป็นแบบทดสอบของวัยรุ่นนะครับอายุ 12-17 ปี ประกอบด้วยคำถามทั้งหมด 52 ข้อนะครับถ้าคุณครูประเมินเด็กนักเรียนในระดับประถมนะครับระบบจะเลือกแบบทดสอบวัยเรียนให้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดคุณครูเนี่ยครับประเมิน เด็กใน ระดับชั้นมัธยมนะครับก็ระบบก็จะเลือกแบบทดสอบ EQ ของวัยรุ่นขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วิธีการทำงานนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของระบบเนี่ยนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับประเภทของผู้ใช้งานให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนนะครับ ผู้ใช้งานประเภทแรกนะครับก็คือคุณครูครับก็คือครูประจำชั้นของในแต่ละโรงเรียนนั่นเองนะครับหน้าที่ของคุณครูเนี่ยนะครับก็คือจะต้องคัดกรองนักเรียนนะครับตามแบบคัดกรองที่มีอยู่ในระบบนะครับแล้วก็นักเรียนที่มีปัญหาและมีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตเนี่ยนะครับคุณครูก็จะต้องดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับเหล่านั้นด้วยนะครับหลังจากที่มีการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนแล้วนะครับก็จะต้องบันทึกข้อมูลดังกล่าวเนี่ยลงไปในระบบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลที่คุณครูเห็นนะครับก็จะเป็นผลการประเมินนะครับแล้วก็ผลการบันทึกการดูแลทั้งหมดเนี่ยของนักเรียนทุกคนในห้องเรียนของตนเองนะครับสมมุติว่าผมเป็นครูประจำชั้นห้องป .1/2 นะครับผมจะเห็นรายชื่อนักเรียนในห้องป .1/2 ทั้งหมดนะครับแล้วก็เห็นผลการประเมินนักเรียนที่ผมประเมินไปแล้วทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมจะไม่สามารถเห็นข้อมูลนักเรียนหรือว่าผลการประเมินนักเรียนเนี่ยในห้องอื่นๆเช่นป 1/1 ป 1/3 ได้นะครับแล้วก็คุณครูเนี่ยนะครับสามารถที่จะสมัครเข้าใช้งานได้ด้วยตนเองเลยนะครับก็คือสมัครเข้าหน้าระบบได้โดยตรงนะครับ ผู้ใช้งานประเภทที่2นะครับก็คือผู้บริหารนะครับผู้บริหารเนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่จะดูแลภาพรวมด้านสุขภาพจิตของนักเรียนในโรงเรียนของตนเองนะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ ด้านต่างๆสำหรับนักเรียนของตนเองในโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลที่ผู้บริหารเห็นนะครับก็คือผลการประเมินของนักเรียนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ภาพรวมผลการประเมิน นักเรียนโรงเรียนทั้งหมดนะครับผลการประเมินทั้งหมดในโรงเรียนเนี่ยผู้บริหารจะเห็นทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกดูสถิตินะครับเราจะมีแดชบอร์ดให้เรียกดูสถิติผลการประเมินนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนของตนเองได้นะครับซึ่งไม่ใช่แค่ปีปัจจุบันนะครับแต่เป็นปีที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ผู้บริหารนะครับสามารถที่จะสมัครเข้าใช้งานระบบเนี่ย ได้โดยตรงผ่านระบบเช่นเดียวกันนะครับทีนี้วิธีการสมัครเข้าใช้งานเนี่ยนะครับก็คือผู้บริหารจะต้องสมัครในฐานะคุณครูก่อนนะครับจากนั้นแล้วนะฮะจึงจะต้องให้แอดมิน หรือว่าผู้ดูแลระบบของโรงเรียนเนี่ยเป็นคนที่จะเปลี่ยนประเภทผู้ใช้งานนะครับจากคุณครูเนี่ยไปเป็นผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวอย่างของผู้บริหารก็คือคุณครูใหญ่หรือผู้อำนวยการเป็นต้น ผู้ใช้ประเภทถัดมานะครับก็คือ consultant นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตนะครับจะมีหน้าที่นะครับให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะครับโดยที่ความนักเรียนที่จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะครับจะได้รับการร้องขอจากคุณครูเข้ามานะครับก็คือคุณครูเนี่ยนะครับเมื่อเห็นว่าเด็กคนใดมีปัญหาและมีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ทำการกดนะครับปุ่ม ขอความช่วยเหลือผ่านระบบได้นะครับระบบนะครับจะทำการแมทช์ผู้เชี่ยวชาญให้นะครับโดยที่ผู้เชี่ยวชาญที่ระบบทำการจับคู่ให้เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในอำเภอเดียวกับโรงเรียนที่มีการร้องขอนะครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือ consultant เนี่ยนะครับจะเห็นข้อมูลเฉพาะนักเรียนที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ก็คือให้คำปรึกษาอยู่ หรือนักเรียนที่มีการร้องขอเข้ามาเท่านั้นนะครับ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับจะเห็นข้อมูลของนักเรียนคนนั้นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีปัจจุบันนะครับเทอมปัจจุบันหรือว่าเทอมที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าผมมีนักเรียนคนหนึ่งท่านกอไก่เนี่ยนะครับอยู่ในห้องที่ผมประจำชั้นอยู่คือป.1/2 เนี่ยผมเห็นว่าเด็กคนนี้นะครับน่าจะมีความเสี่ยงผมก็กดร้องขอนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลของนักเรียนกอไก่เด้งขึ้นมาในหน้าจอของตนเองนะครับผู้เชี่ยวชาญก็จะสามารถพิจารณาได้ว่าโอเค เด็กชายกอไก่เนี่ยนะครับ เขามีปัญหาด้านนี้เขาอาจจะมีความเสี่ยงด้านนี้นะครับจากนั้นเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญก็สามารถที่จะตอบรับคำขอร้องนะครับจากคุณครูได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ แชทหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่านระบบได้เลยทันทีนะครับ สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเนี่ยนะครับของฮีโร่เนี่ยจะไม่สามารถสมัครผ่านระบบได้ด้วยตนเองนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะต้อง เป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องผ่านการอบรม ให้อยู่ในโครงการ School Hero ก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นภาพรวมการจัดการผู้ดูแลระบบและก็ผู้ใช้งานของระบบ School Hero นะครับ ระบบ School Hero เนี่ยนะครับจะนำข้อมูลของนักเรียนทั้งหมดนะครับของทุกๆโรงเรียนในประเทศนะครับเข้ามาจากระบบฐานข้อมูลของสพฐนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับหลังจากที่เรานำเข้าข้อมูลจากของสพฐมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ข้อมูล อย่างดังนี้ครับอันแรกก็คือเราจะรู้ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนอะไรบ้างนะครับเราจะรู้ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับอยู่สังกัดเขตพื้นที่ศึกษาใดนะครับเราก็จะรู้ว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีห้องเรียนกี่ห้องแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยมีนักเรียนชื่ออะไรบ้างนะครับ แต่สิ่งที่ระบบจะไม่รู้เนี่ยนะครับก็คือว่าระบบจะไม่รู้ว่าคุณครูท่านใดเป็นครูประจำชั้นห้องใดนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลของแต่ละโรงเรียนจะไปบริหารเอาเองนะครับ คนที่จะเป็นคนกำหนดได้นะครับว่าคุณครูกอไก่ประจำชั้นห้องป .1/1 คุณครูขอไข่ประจำชั้นห้องป .1/2 เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่ของ School Admin ครับหรือว่าผู้ดูแลระบบระดับโรงเรียนนะครับ ผู้ดูระบบประจำโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาจะมีหน้าที่ 2 อย่างหลักๆครับก็คือว่าข้อ 1 เลยก็คือ map ครูนะครับหรือว่าจัดครูเข้าห้องนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแอดมินประจำโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาจะรู้จักคุณครูทุกคน แล้วเขาก็จะรู้รายชื่อนักเรียนทุกคนอยู่แล้วว่านักเรียนห้องใดเป็นใครเป็นครูประจำชั้นนะครับเราก็เลยสามารถที่จะให้ครูแอดมินของโรงเรียนเนี่ยนะครับก็คือกำหนดครูเข้าห้องได้นะครับ ถัดมานะครับหน้าที่ที่ 2 ของแอดมินของโรงเรียนเนี่ยนะครับก็คือการแต่งตั้งผู้บริหารนะครับแอดมินของโรงเรียนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะจัดการ user ทั้งหมดในโรงเรียนตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดคุณครูต้องการจะแก้ไข password นะครับหรือว่าคุณครูคนนี้นะครับมีหน้าที่เป็นผู้บริหารนะครับแอดมินสามารถที่จะแต่งตั้งได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณครูพิมพ์ชื่อผิด หรือจะเปลี่ยนอีเมลนะครับแอดมินของโรงเรียนก็สามารถจัดการ งานต่างๆ เหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณครูมีปัญหานะครับอย่างเช่น ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับมองไม่เห็นห้องเรียนของตัวเองนะครับหรือว่าล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอีเมลของตนเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากแอดมินของโรงเรียนได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่จะแต่งตั้งแอดมินของโรงเรียนนะครับก็คือ Area Admin ครับก็คือแอดมินประจำเขตพื้นที่การศึกษานั่นเองนะครับก็คือแอดมินเนี่ยสามารถที่จะร้องขอการใช้งานนะครับไปยัง เขตพื้นที่ศึกษาได้ว่าโอเคตอนนี้ผมเป็นแอดมินนะฉะนั้นผมต้องการที่จะเปิดบัญชีผู้ใช้งานใหม่นะครับในฐานะแอดมินนะครับแอดมินประจำเขตพื้นที่ศึกษาเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะสร้างบัญชีผู้ใช้งานให้นะครับเฉพาะแอดมินนั้นๆได้นะครับแอดมินเนี่ยนะครับจะไม่สามารถสมัครผ่านระบบได้นะครับจะต้องรับการแต่งตั้งจากแอดมินเขตพื้นที่เท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับแอดมินเขตพื้นที่เองนะครับเขาก็จะต้องได้รับการแต่งตั้งจากแอดมินประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแอดมินเขตพื้นที่ทั้งประเทศประมาณ240กว่าคนเนี่ยนะฮะก็จะรับการแต่งตั้งโดยตรงจากแอดมินระดับประเทศนะครับซึ่งการที่จะเปิดบัญชีเนี่ยจะไม่สามารถเปิดบัญชีผ่านระบบโดยตรงเหมือนกับคุณครูหรือผู้บริหารได้นะครับจะต้องทำการส่งเอกสารขึ้นมาอย่าง ทางทีมงานนะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยนะครับก็จะเปิดบัญชีผู้ใช้ให้นะครับ ทีนี้โรงเรียนใดนะครับถ้ายังไม่มีแอดมินประจำโรงเรียนนะครับจะต้อง แต่งตั้งขึ้นมา1คนนะครับแล้วก็ให้แอดมินประจำโรงเรียนเนี่ย ร้องขอนะครับการเปิดบัญชีผู้ใช้งานเนี่ยไปยังแอดมิน ประจำเขตพื้นที่ศึกษาของท่านนะครับอันนี้สำคัญนะครับเมื่อโรงเรียนเนี่ยมีแอดมินมีแอดมินประจำโรงเรียนแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำการ กำหนดครูเข้าห้องได้ต่อไปนะครับ โรงเรียนใดนะครับที่ ไม่มีแอดมินเป็นเฉพาะนะครับคือไม่มีคุณครูที่ทำหน้าที่แอดมินอย่างเดียวนะครับหรือว่าโรงเรียนเล็กๆนะครับอย่างเช่นโรงเรียนที่มีคุณครูจำนวนน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นครูประจำชั้นหมดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับครูประจำชั้นสามารถที่จะเป็นแอดมินได้เช่นเดียวกันนะครับแต่มีข้อแม้ว่า อีเมลที่สมัครเปิดบัญชีผู้ใช้งานระดับครูเนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้อีเมลนั้นนะครับสมัครเป็นผู้ดูแลระบบได้อีกนะครับแปลว่าถ้าเกิดคุณครูเนี่ยมี2บทบาทนะครับก็คือเป็นทั้งคุณครูด้วยเป็นทั้งแอดมินของโรงเรียนด้วยเนี่ยคุณครูจะต้องมี2อีเมลนะครับอีเมลหนึ่งเป็นมีหน้าที่เป็นครูอีกอีเมลหนึ่งนะครับใช้เป็นอีเมลของผู้ดูแลระบบนะครับประจำโรงเรียนนะครับ การเข้าใช้งานระบบนะครับสามารถเข้าใช้งานได้ที่ schoolhealthhero.ovc.go.th นะครับหรือว่าสแกนผ่าน QR code นี้ได้เลยนะฮะใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง desktop นะครับหรือว่าเป็นแท็บเล็ตหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็ตามนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับอันถัดมานะครับก็คือลิงก์ไปที่ Line Official Account ของเรานะครับก็คือ @ นะครับ hero app นะครับกดตรงนี้ได้นะฮะ add เพื่อนได้เลยนะครับหรือจะสแกน QR นี้ก็ได้นะครับผมสุดท้ายนะครับก็คือลิงก์เข้ามาที่หน้า playlist ของวิดีโอของเรานะฮะจากช่อง YouTube ของเรานะครับก็คือ bit.ly นะครับทับ hero tutorial นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับสแกนตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะเข้ามาที่ลิงก์ที่วิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ แนะนำระบบ School Hero นะครับ ท่านที่ต้องการจะเข้าใช้งานเลยนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ในวิดีโอถัดไปนะครับเราก็จะแนะนำวิธีการเปิดบัญชีผู้ใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการเข้าใช้งานระบบ School Hero ต่อไปนะครับผม